พ่อให้รางวัลมั้งเราว่า
อืม
เติมน้ำมันให้ก็มึงเลยว่า
จ้า
เร็ว
จ้าพ่อบักคือทึ่งมันสิฟังบ่ล่ะพ่อมันสิเฮ็ดบ่ฮู้เรื่องอีก
ปังปังทำพาคือคือเอาเอา
เด้อ อืม
เพราะมันคือใจรักก็นั่งสมพ่อ
อนันตะเสสะอำนาจบารมี จอมแห่งนาคราชเจ้าได้ร่วมเข้าเป็นหนึ่งเดียว จิต
ค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้เนาะค่ะเนาะแม่สมพรมาอ้อนปู่ถ้าฟังเนาะค่ะเนาะว่าปู่สิให้ค่าน้ำมันแม่สมพรเท่าใดถ้ารับชมรับฟังกันเนาะค่ะเนาะอันนี้เป็นซองของเสี่ยเอกนะคะ วันทายแทนมื้อนี้ค่ะ เดี๋ยวสิไปฟังปู่เนาะค่ะเนาะว่า ปู่สิว่าจั่งใดสิตั๋วบ่สิให้แม่สมพรจังจักบาทเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ค่าน้ำมันแม่สมพรกลับบ้านมื้อนี้แม่สมพรก็ขี่รถมาห้าห้าห้าแปดเนาะค่ะเนาะอ่ะเดี๋ยวไปรับชมรับฟังกันเนาะค่ะ
สาธุพ่อ
สาธุนิมนต์ปู่ตาปู่ภูมิปู่บุญภูมิเจ้าที่เจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าซองสิ่งศักดิ์สิทธิ์เด้อปู่เอ้ยมื้อนี้แม่สมพร
เว้าหยอกพ่อเล่นเด้อบ่แม่นขึ้นหน้าขึ้นตา พ่อซอยหนูก็ดีแล้วล่ะ
มาหาข้าวปลาอาหารมาเอานาฬิกามาถวายปู่
คนมันใจใหญ่พ่อเอ้ยถีบบึ้มบึ้มเนี่ยหัวซักแวะไปเล่นไพ่เปิดตาละแสนนั่นน่ะโอ้ย
อ้าวจบอีหยังกระดอกกระเดีย
เออก็ได้ว่าไปตัดเอาเลย
เอาเงี้ยวงเงี้ยวง
เอาไหม
บ่เป็นหยัง
ปู่จ้า
เอาไหม
บ่เป็นหยังแม่มันตัดได้อยู่ตัดได้อยู่
นับ เอาไหม
เออว่าเป็นหนังเราจะว่าอยู่
พอพอพออันอันนี้ของคนที่ว่าไอ้ที่ว่าลูกโทรฮัลโหลเบิดมือนี่เด้อ
เออฮัลโหลเขาเปิดว่ะ
เออฮัลโหลเบิดมือ
ฮัลโหลว่ามือว่าไรวะ
บ่บ่ฮัลโหลเบิดมือ
มาช้าเกินไปวะ
เออมาสาเกิน
เห็นปะอีนั่งเขาพ่อ
เห็นเบิดได้ติพออืม
มาช้าเกินไป
นี่แม่แม่หญิงที่ลูกฮัลโหลน้ำเบิดมือพอฮัลโหลน้ำเบิดมือเป็นยังไงน่ะ
อืมไม่ทำงานได้ อืม ถามว่าคือได้ถูกได้
ได้ได้อยู่ติ
ได้หรือ ได้
มื้อนี้ได้บ่น่ะ
พอหยุดครับพอบ่หยุดพอเอาอีกว่ามึงเอา
เออ
เอาทั้งตัว
เอาแล้วเด้จัดแล้วเด้พอ
แต่ไปอย่าให้เสีย
ว้าย
นะ
เป็นจังไดพอเป็นจังไดสี่กษัตริย์เป็นจังไดมันผิดที่สี่กษัตริย์
มันบ่ผิดหยังหรอกมันผิดเวลา
โอ้
มันก็เลยบ่ทัน
อืม
ที่กระถางตามกันหมุนอุ้ยปุ้ยครับแม่
พอ
ปาดเข้ามาคือกินเพี้ยวค่ะ
เนอะ
เพี้ยวละ
พอเอาของคุณชาติชายก่อนนี่เติมน้ำมันมาให้แล้วก็ฝากเงินมาพันหนึ่งนี่คุณชาติชาย
เออ ถ้าใช้ถวายมาเออ
เออจักสิว่าจังไดล่ะคุณชาติชาย
คือแบบว่าบ่ไปนะถวายเรื่อยๆข้างบุญไปเรื่อยๆ
พออันนี้คุณสมพรเด้บัดนี้
โอ้ยร่างสองคนจะมาคุ้มน้ำเขาไรแล้วอยากไปคุ้มไรผัก แต่ที่ว่างของพ่อคือเก่าละอืม
โอ้ย เขาห้องแต่คุ้นคุ้นเนาะก็จะเป็นกับเขานะ
เออคุณนั่นคุณนี่หรือว่าการให้คุณสมพรเอาได้ถอดเอาเอาไปเป็นอยากหัวค่ะ
เออ เป็นจังไหนล่ะนาฬิกาบัดนี้เห็นเราไปบัดนี้
จังที่ละอยากได้อันนี้ละเห็นไหม
พอดีบ่บัดนี้
มันกับข้าวดีใส่ตัวบอกว่าสิบเก้าสิบเก้าว่าจำถึงมาว่าชื่อสิบเก้าเห็นว่ามึงว้ายคือพ่อไป
โอ้ คิดบ่ได้พอนะ
คือใจไปไป
พอหนึ่งกับหนึ่งกับเจ็ดเสือบ่เรียกเอาเจ็ดพุ่นตะกี้นี้
เป็นงั้นเพราะว่าวันที่สิบเก้าเอานาฬิกามานะพอดีมาทำไมไม่เอาสิบเก้า
โอ้ยคิด
คิดปะ
คิดว่าทันเฝ้าไปซอยเนื้อให้พ่อนั่นล่ะ
อ๋อแต่ว่าอ่างลงอ่างนี่แล้วเขาสมพรว่าคือตะกอนคุณหรอ
โอ้ย
ทำทางมาอ่างไว้ของ
โอ้ยเนาะพอคือบ่สะกิดเนี่ย
อ๋อแต่คือสักกี้ทั้งนั้นเรารักกันแล้ว
เนี่ย
เงือกบ่เงือกจากของไป
พอ
หืม
ไอ้อิหยังวะตะกี้อิหยังถือบ่ราคานะ
หืม วางหัน
อืม
วางวางหันโล
อืมฮะเอาคือวางสั่นพอเอาเอา
ก็ว่าถามทักก่อนนะ
เอามันทันบ่ล่ะตอนนี้
มึงให้เรียกของ
อืม
มึงยังไงมามา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีหยังวะตะกี้นี่ฮะ
มา มา
อีหยังกะอีหยังวะ
จำว่าได้อีกเลย
อีหยังกะอีหยังวะเก้าพอเก้าก็หาเก้าติเฮ็ดจังไดเอาได้
เก้าแต่ตัว
โอ้ยโอ้ยไปเปลี่ยนจักเดียวได้บ่
อย่าไปเปลี่ยนเด้อเอาเพิ่มคักไง
อืม
มันจะได้ของเราละ
พอแป๊บหนึ่งได้บ่เนาะมันสิบ่ทัน
ว่าต้องไปเปลี่ยน
เดี๋ยวเอาไว้ซั่นติโอเค
แล้วได้ของเราว่ะ
โอ้อยากได้สองต่อเดียวก็เอาเถอะอือพอละ
ท้าพิสูจน์กันเนาะ
เออ
เนาะ
พอถีบให้ดีๆนะ
สมพรเอาห้าพ่อเอาเก้า
อืม
ลงกันเลยวันนี้จะออกโต้หรือจะออกก้อง
พอถ้าสมพอถีบอันนี้หัวขมำเลยเด้อพอพอพอเบิ่งดีๆเด้อ
อืมเบิ้งก็อยากได้ให้มันเป็นหาไม่พอหาเอาเอาเอาอย่าว่าเด้อหาเก่าเนาะ
โอ
อืมอืม้
ย
อืมเนาะ
อืม
อืม
คือเก่า
เอาใจไปใจไปจะว่าอยู่เพราะว่าไง
จ้าจ้าพอ
ได้แล้วก็ได้ไปแล้วแต่พิจารณา
จ้าค่ะ ค่ะ
พิจารณาเราที่กระชายคักไง
เป็นจังไดนะ
มากินแต่หัวไว้แท้
พอน้ำจิ้มเป็นไดเข้ากันบ่มึงได้เฮ็ดจังได
พ่อกับเขานะวะมันบอกเขาจะเขาเจ้านะว่าถึงว่ากินก็ก่อนนี่
บ่เขาอันนั้นบ่ทันเขาเขาหนึ่งบ่ทัน
แล้วคือตักมาเห็ดหยังเรายืมเนาะ
เออ
จิ้มจู้กับข้าวเจ้าว่าทางบ้านเมืองไผ่ผ้าคือ
โอ้
ข้าวจังจังก็ได้เอาคืนให้พ่อค่ะเด้อ
โอ
สมพ้รเอ้
ย พอพอ
ยเห็นว่าคือบ้านคือเมือง
พอลูกลูกถามเขาว่ามีคนตักไปเขาบอกว่ายังถ้ายังจัดให้พ่อนะข้าวเหนียวบ่มีว่าซั่นที่นี่ที่นี่หนูเลยว่าบ่ต้องเอาเข่าก็ได้ที่แรกมันบ่มีมันบ่ที่นี่ก็เอาแก้ขัดนะ
บ่ต้องขัดดอกเอามาคือๆมันว่ากินกินคือๆก็ได้ดอกมันไม่แน่แก่รู้
เออ
อย่าเอามาขอเขาเจ้าขอร้องไว้ไว้ถึงมาถึงก็พอ บ้านเมืองฉันเขาเอาว่าเฮ็ดดอกแต่คือเฮ็ดแต่เมืองโคราชที่นั่งสมพ่อ
เออ
คักแน่เนาะ
เออ
กินทอดจูกับข้าวเจ้าว่าท่าน
อืม
กินก้อยกับข้าวเจ้าบ้านเมืองไหนผ้าคือ ไม่เฮ็ดมันกับว่าเข้ากันได้เลย
อืม
เออทำให้ของหวานกินกับผักกระเดานั่นน่ะ
<laughs> มันไปขนาดนั้นเลยแต่พอ
ไปตัวไปตัว
พอต้องโทษไผดิโทษคนตักบ่
ฮะ การถือโทษที่นั่งสมพ่อเราทางเขานั่นน่ะ
โอ้ โอ้
ผู้ตาเขาเอาตาเขาตัวของบอกเขา
เออ
อันเขาบ่เฮ็ดก็ถือว่าขัดคำสั่ง
โอ้ยแต่แม่นเนาะ
เอาจากมาแล้วพ่อก็บ่กินแล้วก็สิกินจังไรว่าเขาเจ้ากับจูเนื้อว่าค่ะ มันแม่งอยู่จริงๆเคยเฮ็ดจักเทื่อบ่ได้
เบิ่งเบิ่งว่าพอ
น่าเราว่าจะว่าท่านบ้านท่านเมืองว่าจะว่าได้น้ำเขา
นึกบ่ได้เนี่ยล่ะพอนึกเอ๊ะเนี่ยนึกว่าทัน
คือร้ายคือร้าย
อืม
พ่อบอกว่าเอานาฬิกามาให้พ่อวันที่สิบเก้าเด้อ
อืม
พอดีมือรักขึ้นมาพอดีเอานาฬิกามาก็เลยออกสิบเก้า
อืม
พอดีหลายพอดีหลาย
โอ้ยพอเอ้ย ปวดหัว
เพราะจะคือแบบกับใช้เกินไปก็พอเออ
คิดบ่เมื่อเช้าพ่อถีบใส่เนี่ย จุดธูปเนี่ย
คือแบบกับว่าตื้อหรอกนั่งไปนั่งไปตอกอีกทุก
อืม
ใครตัวว่าเดี๋ยวจะด่าเพราะแต่ข้ามามั่ง
เออ
มั่งจะขันตัว
อืม
เออ
พอพอพอแล้วเด้ออันนี้อันนี้มื้อนี้พอ
อ๋อ ก็ต้องพ่อรักที่เอางั้นกระดอกกระเดี่ยมือมึงออกทิพย์เทีย
โอ้
มาเอาไรเทียแล้วเขาตาร้าน เอาไว้ที่สิบหกทำไมแล้วว่าเป็นหยัง
เดี๋ยว เดี๋ยวจกอันนี้ให้พ่อเบิ่งก่อนวันที่สิบหก ฝันจังไดคือไปใส่ฝันว่าใส่แว่นตาอีกจ้ะ
เอาหาชุดอาณะวุ่นเนี่ยมันถือว่าพ่อว่าพี่ มันก็ถือถือนั่นแหละจังบอกขั้นบ่บอกมันก็ถือว่าถือ มันได้แล้วอีนั่นของพ่อจะเอามาเบิ่งเถอะ
อ๋อ นี่นะ บอกก็บ่ไปหอบดอกพ่อเข็ด
มันได้แล้ว
อืม
แล้วไปหอบมาร้ายเอาที่ทางหาทิ้งไว้กับพ่อเรา
สี่ซ่า
แล้วไปหาเอาวังเอาหลายจะให้มันเกินหาชีพแล้ว
สี่ซ่าห้าสิบติปู่
อืม ศีรษะ
ที่ถ้าหาชีพใบกับพ่อแห้งแล้วล่ะสมพ่อเออพ่อได้กูได้เกิดน้ำเขาด้วยแบบ
อืม อืมเซาหอบแล้วพอ
ข้าคือไปหอบหอดหกศูนย์นะบ่หอบ
บ่ฮอด
หอบหาชีพมันละมองมันแม่เลย
อืม
พอขั้นเอาที่ชีพได้บ่ได้
อืม
บ่ได้หรอกอืมมันหน่อยกูขั้นหาชีพพ่อหรือพ่องามพ่อกับนั้นวะมีรอยให้กินหาชีพตรงไว้หาชีพบ่ได้เงินว่าเลยว่าอยู่นะ
ก็ก็ก็ย้อนห้าสิบตังค์นี่ล่ะพอมันวินอยู่นั่นน่ะ
วิ่งมันเป็นหนังว่านี่มันมาวิ่งคือจังไร
อืม
เสียงอีกว่าหลังแหวนหลังนาฬิกานะหักแม่บอกบ้องลูกดื่มบ้องลูกมาผู้ดี
โอ้ยงามปู่งาม
พอ
มาผู้งามคัก
ครับ
พอ
ว่าเลย
งามครับ
ร้องหมอลำต่อไปมันมันระแววระว้าวแบบนี้มันต้องโอ้ล่ะจ้ะ
โอ้ยงามสมพ่อจะไปกูเราเขาบ่ฟังหรอก
บ่โอดอกลูกบ่โอดอกโอบ่เป็น
โอ้ ยบ่อยากเบาหางนกเจ้าก็มาแน่บ่อยากเบาขึ้นหายแขนชายมีชักโต
ห้า
มันบ่มันหา
เอา
มันบ่มันหาว่ะอีมันของพ่ออันนี้มันไม่เขากักอ่ะ
สอง
สองพอ
อืมมันไม่เขาไม่เกิดของได้
มีเจ็ด
อืมเห็นว่า
อืมอัน
ไม่เกิดของ
มีเจ็ดพอ
ไม่ท้องเขามันว่า
อืมมีสองเขา
เขาเอิ่มเขาก็เรื่องละ
อืม
งามบ่
อืม
งามจ้ะปู่
อืม
อืม
บ่งามต้องได้มากกับดอกเกิดของว่ากันบ่ได้เว้าเรื่องเลยเว้าเรื่องเขาเขาเกิดมันไม่เกิดมันแปลกประหลาดงูว่า
จ้าลูก
เออพอที่ว่าคุยกับกองกอยอยู่ข้างล่างอันนั้นก็ตีใส่อย่างเดียวเขาเว้าอย่างก็ตีใส่อย่างเดียว
ไงอืม ปีใช่หมอว่าแม่ค่ะตัว
โอ้ เออ
มามาแม่ค่ะจะไปหาตีนะ
พูดน่ะพอ
มาถือลวงนะ
ลิ พอเลี้ยงกันซองรองมันมีเจ็ดได้พัดว่าคุยกันตีกันอยู่หั่น
เออก็จะว่าอยู่ไรท้อ
อืม
ที่เอาตัวรักก็หิบเอาที่ว่าอยู่น่ะแม่เหมือนน่ะละแม่เนาะว่าเออเออกูน่ะแม่เหมือนกับแผงเขากองลูกกัน
เออ
มันแม่เหมือนเราพอมาถึงไปยึดตัวร้ายว่าจัง
พอเดี๋ยวเว้าคัดจักหน่อยเนาะหยิบตัวใดก็เข้าใจอยู่เดี๋ยวพอจังไปก็เอาสิเว้าหยัง
อืม อืมอืม งาน
เดี๋ยวคนนี่หยังจนก็ดอกกระเดียลอตเตอรี่มันคือขายดีตายมันแท้
ฮะ
ฮะที่หยังก็ขายบ่ดีสู้ลอตเตอรี่บ่ได้หยังวะ
ขายดีบ่ติ
อุ้ยอีหยังก็นางออนซ้อนพอลอตเตอรี่นี่หมุนหัวใส่มันเป็นจั่งใด
พังมีคือใบก็ว่าได้ขาย
เออ
อันได้ขายดีมันลอตเตอรี่มันบ่
สิไปดึงตัวใดล่ะพ่อเอาคักๆซะ
ขั้นไปซื้อพักซื้อมีกินกันมันกับมือ ขั้นไปซื้อลอตเตอรี่ตรงไหวว่าคือชิบหกกันยังไม่หวังได้
อืม
ทุกคนมีหวังใช่ไหมยิ้ม
ครับ
ทุกคนไม่หวังใช่ว่าคือถือหกว่าขันว่า
อืม
หามันมีรางวัลอือพอว่าถ้าก็อยากไปยื้อไปจับกระดาษมันกินบ่ได้หรอกแต่ว่ามันเปลี่ยนเป็นเงินได้นะ
อืม
ผู้บางคนก็ได้หกล้านเนาะ
อืม
ใบหนึ่งถ้าถูกหกตัวได้หกล้านนะพ่อ พ่อเอาจักคือเอาเครื่องคืนจะถ่ายสามตัวเท่าไหร่กูรังคนว่าจังถือนะ
อืม
ครับ
มันไม่หลายรางวัลเลยอีนางสมพ่อเอาจังถือทักไว้
จ้ะ
พ่อถือว่าออกของนะผู้รังคนดักได้เลขถ่ายสามตัวเนาะ
จ้ะ
กาวเลขถ่ายสามตัวจ้ะ สามเก้าถือ
อืม
เลขถ่ายสามตัวสามเก้าถืออืม
สามเก้าเจ็ด
แต่ว่ากันนั่งเลขถ่ายสองตัวอีกด้วยว่า
อืม
ออกสามตัว แล้วก็นั่งเลขถ่ายท้องตัวมาบอกคนหนักกันว่าเลขถ่ายท้องตัว
มันเป็นหยังพอมันเว้าบ่ออกสิจั่งใด
ขันบอกไขปากเบา
สามเก้าเจ็ดบ่
โอเคเงาว่าทั้งนั้น
อืม
ขันบอกไขว่าจา ลูกหลานบ่มีเงินใช้
โอ้
บ้วน
ย
เอาจังคือเช้าไปของพ่อเอ่ย
เออ
ให้ไปหยิบเลย ดอกเก้าที่
อืม
อืมอืม
อืม น่าใกล้ๆยังว่าได้ยินพอซ้ำ
ให้หยิบเลยเก้าที่
อืม
บ่อยากเว้าพูดพี่
<laughs>
บ่อยากเว้าพูดพี่ ที่เก่ากับบ่น้อ อีพ่อเอ้ย
อืม
โอ้น้ำมันมา
ม่วนปู่
ม่วนพอ
น้ำมัน
มันออกเป็นตัวเลขมันม่วนหมดเหรอพ่อเอ้ย
เอ้า เอ้า
แม่นบ่
บ่อยากเว้าพื้นพี่ เก้าที่หรือที่เก่า กลับเร็วได้บ่น้ออีพ่อเอ้ยได้กันกว่า
เออ
อืม
อืม ลืม เมื่อวานก่อนก็ยังไปเว้าแต่เรื่องนี้ล่ะพ่อ
อืม
แม่มๆๆๆอยู่หั่นล่ะ บ่
มาคือเป็นจังคือ
บ่แม่นเอาลอตเตอรี่ติ
บ่อยากเว้า
อืม
อืมบ่อยากเว้า
อืม
ถ้าไม่แม่ว่าหายเลยว่า บ่อยากเผยว่าจ่า นกแก่แม่บ่ได้มาบ่มือนี่
พอ
มาถามต่อดูผู้ว่า
พอ ไอ้ที่บ่ไปฮับบ่แม่นหยังดอก เตรียมกระเป๋ามาใบใหญ่โพด มาบ่พอมื้อฮ้องไห้สิกลับบ้านไปเด็กน้อย
เอ้ยเป่าเฮี้ยงกับว่าอะไรเท่าเท่าว่าเป็นก้าวแบบอีนางนกแก่แม่อืม
เออ ไอ้ผัวไอ้ไอ้คุณถึงถามว่าไหนมึงไปฮับเอ้ยไอ้ยายนกแก่นแวนบ่โอ้ยบ่ฮับหรอก
อืม ว่างหันพ่อหันมาเป่าบางแล้วอีนางนกแก่แม่แรงคือวีคือวีไปทางอื่นของเรา
แล้ว
งวดนี้ขั้นมาเดี๋ยวเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอ
พอเดี๋ยว
พอ จักว่าพ่อที่ให้ไปนอนด้วยค่ะ
เดี๋ยว พอเดี๋ยวเที่ยวหน้าเด้อเที่ยวนี้บ่ทันดอกบ่ต้องไปเฝ้าดอกพ่อเที่ยวนี้
ได้เฝ้าแน่งวดหน้าได้เฝ้าแน่
จ้ะงวดงวดนี้เฝ้าบ่ทันดอกมันใกล้แล้ว
มันบ่ให้ไก่นะ
มื้อนี้วันที่เท่าไหร่
มันเหลือหลายมือกูนะ
โอ้จะให้มาอีกอยู่ติพอ
เบ้าขึ้นอีนั่งนกแก่แม่บ่ได้ให้มาเฝ้ามือเข้าให้เฝ้าแล้ว
พอ พอ เข้าใจเข้าใจพออีกจักสองสามมื้อลูกสิลงมาอีกเด้ลูกสิเอาเงินมาให้พอเด้เด้อ
เอาเด้อเอาเด้อคำว่าโดตองไม่ต้องตือเว้น
จ้ะ
ตือเว้น
อีกสองสามมื้อลงมาอีกเดี๋ยวจะเอาอัพนกเจนแวนมานำเด้อพอเด้อ
ถามว่าข้าท้องทางมือหลวงพ่อถือลงมาถึงวิโฉกว่ามึง
มี
รับปากพ่อ
ค่ะพอ
หืม
พอ
หืม
รับปากรับปากพอเอาเอาแต่แบ่งพันมาแบ่งร้อยแบ่งยี่สิบบ่เอามาดอก
เอาเป็นต้น
ฮะเป็นต้นติ
เอาเป็นต้น
จ้าจ้าจ้าแต่ลูกมาจัดให้อีกสองสามมื้อลูกมา
เอาเป็นต้นมาแล้วล่ะกับมาฟอนมาเฮอพอ
ค่ะค่ะพอ
พอสิหารักว่า
ค่ะ
โอเควะ
ค่ะอีกสองสามมื้อมาก่อนเลขออกเลยละพอ
โอเคนะ
ค่ะพอ
โอเคนะ
โอ้ยพอให้ลูกนั่งอยู่ซื่อๆนั่งเอาเงินเอาทองเนาะพอเนาะ
เออเคยเฮ็ดจังไหนก็เฮ็ดจังทางไหนแล้วว่าดูอืม
โอ้ ยพอ
อืม
แต่แม่นฮักพอหลายหลาย
เคยได้เคยได้เคยเสียกันมา
<laughs> เคยได้แต่พอเสียบ่เอาดอก
ว่างามเสียก็ทำใจได้จะเอาทางรู้ว่าได้แล้วก็ไม่เสียเสียแล้วมันได้หลายกว่าเก่าเสียว่ะ
โอเคเลยพอเอ้ยโอเคเลย
บททดสอบบททดสอบอีกงานสมพรอีกครั้งมั้งอีกครั้งมั้ง
อืม อืมจ้ะพอ ค่ะพอค่ะพอ
พอถามว่าสมพ่อถือรอดมารอดแต่นั่งถือว่ารอด
จ้ะ
หาที่ชื่อหารู้ว่า
ค่ะพอ
ใจเย็นใจเย็นแต่ต้องทำทำสัญญานะ
ค่ะสัญญาเนี่ยพอบ่บ่เคยผิดจักเทื่อเด้อล่ะนาฬิกาก็เอามาแล้วนี่เห็นบ่นี่
เอามานั่นนะข้าพอประคุ้มเอานะ
โอ้ยก็เว้าส่งข่าวออกนอกประเทศต่างประเทศอย่าเอาออกพ่อประจำเด้
ปากไปปากไปหรือว่าของพ่อคำว่าไม่เงินคือหายค่าน้ำมันจากเก่าที่เอาบ่าเอาว่า
อ อืม
จำไว้ว่าหนึ่ง
จำได้อยู่ครับ
เก้าถึงหาว่าที่ให้เก้าถึงหากลับคือว่าคือเก้าที่อีพ่อเอ้ยบอกจากว่าคือหาง
อืม
เก้าหาหรือเก้าที่พักในเนาะนักของพ่อมันที่กระทัดมันก็ไม่ทัดท้อง
อืม โอ้สี่ก็มักบ่ล่ะพอสี่กษัตริย์นี่เบียร์เป็นจังไดบัดนี้เบียร์พ่อเบียร์เป็นจังไดหรือเอาเย็นจังซี่เหรอเนาะพ่อเนาะ
เสียว
ตั้งชื่อว่า
เอาห้ากษัตริย์ไว้บ่เที่ยวหน้า
บ่เอาชื่อเอาชื่อเอาชื่อ
สู้บ่ได้เลยพ่อ
เอาชื่อกระทัดกับพ่อ
หรือสู้บ่ได้ถ้าหลายก็ดิ
เอาชื่อกระทัดอืม
พอแล้วจบจบจบที่สี่กษัตริย์ติ
อืมอืมคือกระทัดกับพ่อ
โอ้ยแต่เป็นมวนเนาะพ่อเนาะ
ตอนหายมาหายเก้าหาตอนมาหอดใจเก้าชื่อแล้วหมวกคุณหมวกชื่อรถตะลีมันอยู่ไหน
อยู่ข้างล่างปู่
ข้างล่างปู่
บ้า งาน
ลงไปหยิบไปเด้อ
บ่แม่นเบิดแล้วติซุมนี้อย่าลงไปก่อนเด้อ <laughs> สิเบิด
เก้าห้าบอกเรื่องสองพ่อว่าเติมน้ำมันมาเก้าสิบห้าบาท
โอ้ยจกอีกก่อนเด้อพอซื้อมาน้อยหน่อยเดี๋ยวหาก่อน
มาหอดนี่เป็นอย่างนี้พอคือว่าเก้าทีเหนียวหัวคุณหัวพี่รถแต่วียาขายเหมือนเด้อพี่น้องเออ
อืม ว้า โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยไปเอาไปไว้ทางไหนพอเดี๋ยวเสียเวลาแป๊บนึง
งานเสียอีกแล้วที่ว่าเขาพอ
เก้าสี่ก็มี
คือหูจัก
เก้าห้าก็มีพุ่น
คือหูจัก
โอ้ยบ่ฮู้จังไดฟังพอทุกมื้อฟังแล้วพ่อก็บ่เว้าฮ้องหาสมพรเลยเงียบกีรีเลยต้องได้มา
คือไปห้องนักกระรอกกระเยี่ยวแต่หูก็คือไม่แล้ว
เออนี่เห็นบ่พ่อ
ไม่เวลาเบิ่งจักเทือบ่
เบิ่งเบิ่ง เบิ่งอยู่พ่อเบิ่งตอนดึกๆ
ทั้งเบิ่งทั้งสูงกับหัวงัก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 ก็หัวท่าทั้งเทือใจฮะ
ใจหายแต่พ่อเอ
เว้ลาว่างกับบ่ค่อยมึง
ย อืม
สร้างความทุกข์ให้เจ้าของทั้งทางมา
อืมจักสิเฮ็ดจั่งใดพ่อมันต้องบวกลบคูณหารเด้
ให้มันเท่าทุกข์ให้มันได้แล้วก็ให้เท่า
โอ้เข้าใจพ่อ
ได้ให้คือเก่าเข้าใจว่าขั้นให้แล้วนั่นล่ะ
จ้าจ้าพ่อ ค่ะค่ะพ่อ
อืม
ซัดไปเลยแรกๆหนักๆแล้วก็นอนเนาะ
เออแต่ถ้าคุณได้พี่ร้ายแล้วเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวเอาอีกว่ามันได้ป่ะเอาตื้มบ่ได้ไปหาเธอได้
เออ โอ้
อืม
จ้าจ้าจ้าพ่อ
กินอยู่แบบพอเพียงมีอยู่แบบพอเพียงเข้าใจไหม
โอ้ยมันบ่พอเพียงเนาะคนเออเกินเหตุเกินดีเนาะ
ไม่เกินมันก็ทุกข์บ่ไหว
เออถูกพอ
มากตัวแต่ถ้าเกินไปคือพ่อดูพ่อกินก็เอาละ
อืออืออือ เอาจ้าดี
เออ
พอดีนะพอหาอีหยังให้ลูกเนาะพอเนาะ
อืม พ่อได้หายใจบ่ได้ข้างมือก็เอาข้างมือตัวบ่เคยเคยเคยถามมากบ่
อืม อืม
บ่เคยพอบ่
<laughs> พอมันตื่น
อืม
<laughs> มันตื่น มันตื่น
อืม
มันตื่น
มือแรกฮะถือว่าปืนหลายกว่าเก่า
บ่ตื่นเช้าแล้วพอหยุดหยุดแล้วมื้อนี้
อืม อืม อืม
เนาะ
อืมอืมอืม
แล้ว ค่ะหยุดก่อน
ได้ก็แบบเออเฮ็ดแล้วก็หูจักอยู่อืม
จ้า
ขั้นว่าอยู่มันไปเรื่อยๆเลยของมึง
หมดว่าติ
อืม
อืม
ขั้นอยู่มันได้โจโก้อยู่แล้วแล้วก็ทำใจไม่ค่ะตัวมือรุ่น
จ้าพอจ้ะ
ตั้งสติก่อนสตาร์ทได้ไหมคือมาอืมอืมให้นั่งตั้งสติก่อน
ตั้งสติเนาะพอเนาะ อืม อืม
ผมถึงอยากได้เงินแม่นบ่
พอคุณทึ
อยากได้เงินไปเอาท้ายถอดก่อนอืม
<laughs> แม่นพอแม่นเอาเอาให้ซะพอจักมื้อสองมื้อนี่
อืม อืมถามมันเลยเจ้าผ่านคือ
เนาะ เออให้มันแล้วปวดหัวเด้อพอ
มันไม่ว่าตรงนี้เดี๋ยวเบิ่งกันแล้วมันไม่จักใบว่า
พอ พอ นะโอ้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 ขาขอโทษเด้อพอเด้อพอ
มันไม่จักใบว่า เออ
หน้ามันงออยู่จั่งซี้ล่ะงับอยู่จั่งซี้ล่ะ
อันนี้ก็ว่าไม่ให้ไปต่อให้มันได้ให้เขาเอาใบนี้แหละ
จ้ะ
ไปต่อให้มันให้เขาได้ท้องทั้งมือก็ได้
สองสามมื้อเดี๋ยวบ่เห็นนะ
บ่เห็นภูมิเอาขายไว้พอเปิด
โอ้
ทวังว่างว่ะ
เออเอาสามหรือเอาสองล่ะพ่อเอาสามหรือเอาสอง
เอาอันนั้นมันได้หลายก็เอาอันนั้น
เปิดตลาดเลยสิ
เออ
เปิดตลาด
งานงานก็คือโจมอีกว่าว่าได้โจมมาโจมมารับค่า
อืม โอ้
อืม
ค่ะพอค่ะ
เฮ็ดแล้วก็เอาไปเขาหามันแบบมันครัวอืม
จ้ะ
อืมได้หลายอยู่หรอก
ได้หลายอยู่
อืม
ค่ะพอ
เออจังนั่นได้คือแต่คืออีหยังว่าจะถือจะถือกูว่าถึงเมื่อเนาะ
เออโอ้โอ
โจมน่ะ
้
อืม
อืม
เนาะ
อืมแม่นพอ
เป็นจังสันรู้ได้
มันกำกับเด้ที่นี่ตัวก็
อืม
ตัวก็บ่มีเงินเนาะพอเนาะอืมตัวก็เครียดพอเอ้ยหน้าดำเบิดแล้วจ่อยเบิดแล้วลงสิบโลพุ่นน่ะ
อืม มันก็ถึงลงไปเรื่อยๆละแห้งหมดแล้วอืม
<laughs>
ก็ได้พ่อท้องขี่แบบอีนั่งท้องพ่ออืม
เหนื่อย
ไปทางไหนอีกล่ะบัดนี้
โอ้ยนี่อันเดียวกัน
เป็นหลายหลายเลยอีนั่งท้องพ่อเป็นหลายหลายเลย
เออ อันเดียวกันถ้าพ่อถ้าพ่อว่าย้อนนี่ลูกไปอาดลาดเลยเด้บัดนี้
อย่าเป่าไปเถอะเขาก็ท่านรับเยอะอยู่อืม
อืมเห็นลูก
มาเติมน้ำมันให้บักคุ้นทึ่ง
จ้าพ่อ
เอารถแต่ของมาแม่บอก
จ้ะ
อืมให้เติมตอนตอนที่มาให้เก้าสิบห้ามาหาพร
อืม
เขาเติมน้ำมันให้คือเก่าให้กู
จ้ะพ่อ
ก็รถแต่ของมาแม่เติม
จ้ะจ้ะจ้ะพ่อ
คือไปเติมมาบอกเสียเอกก็ได้หรือ
อืม
เติมรถแต่ของแต่ตัวแต่ของมาจะทางไก่มาบอก
อืมจ้ะ
แค่นี้แหละตกข่าวเนาะ
ค่ะพ่อค่ะค่ะพ่อค่ะ
แต่พ่อให้รางวัลมึงเราว่า
อืม
เติมน้ำมันให้รถมึงเลยว่า
จ้าจ้าจ้าพ่อบักคือทึ่งมันสิฟังบ่ล่ะพ่อมันสิเฮ็ดบ่ฮู้เรื่องอีก
เร็ว ฟังฟังทำท่าคือคือเอาเอา
เด้อ อืม
ว่ามันคือใจรักก็นั่งสมพ่อ
อืมจ้ะจ้ะพ่อ
เพิ่นปากเนาะกูว่าปากนะกูว่าไม่เงินถือกูนี่ทำท่าว่า
เพิ่นอับ อืม
ที่ไหนได้อีนางสมพรเออ
อืม
ถาเบิ้งว่าคุ้มครึ่งใดว่าถาเบิ้งว่า
เอารางวัลที่หนึ่งถีบใส่คุณถึงซะพอเดี๋ยวสมพรจะได้จัด
เอารางวัลใดเขาถือจัดเอาดอกเจ้าไปบอกอืม
อืมก็อยากได้แล้วพอใบเดียวสองใบก็สิเบิดหนี้ก็จะว่าบากจ้ะ
อืม ได้ก็เราเอาเอาหายไม่โชคไม่ราบไม่ตกไม่หวานเดินทางปลอดภัยแล้วลูกเด้อห่างมือหรือไร
จ้าพอ ค่ะค่ะค่ะพอค่ะ ค่ะ
ว่าเป็นหนังเราเจ้าลืมแวะเติมน้ำมันไทยรถได้เด้อ
จ้า
มันถึงเหมือเด้
อืม
มันถึงเหมือเด้ทั่วถือหอนบ้าน
จ้ะ
แวะเอาสักก่อน
จ้ะ
เติมน้ำมันสักก่อนตั้งแต่น้ำมันแห้งรถถือไปว่าได้ดิ
เติมใส่ทั้งไทยทั้งหนาละปู
เติมน้ำมันอ่ะเติมใช้ข้างหน้าสักก่อน
เติมใส่ทั้งหนาติปู
เติมข้างหน้าสักไปยืมบ่
โอ้ยพอ
ถามนะก็ถามว่าถึงว่าตอบนะ
พอ พอเป็นหยังคือปึกแท้ลูกน้องพอเนี่ยเหรอ
อืม เนาะ ยืมเออยืมยืมเออยืม
บ่แม่นมอเตอร์ไซค์เด้เนาะปู่
เติมใช้ทั้งหนา มันถือว่าหัวหนาเอออันเขาว่า มันจะเห็นหุ้งไปไหนวะ คักแน่ คักแน่เออเออ
พอ เติมนี่เติมตรงๆเลยไม่ต้องเป๋ไปทางไหนหรอกเนาะ
เอ อก็ยังว่าเติมน้ำมันน้ำมัน
เออเติมตรงเป๊ะไปเลย
อืม อืม
อืม
มาเราไม่ได้เติมนะทำบ่ได้
จ้าจ้าพอ
คือบอกให้ว่าบ่ได้แล้ว
ค่ะค่ะพอ
ตอนกลับเอาก่อนเอาก่อน
จ้า
อืมมา
ค่ะพอ
อืมเอาจะเริ่มจะเริ่มเริ่มเออ
จ้าพอขอบคุณพอหลายๆเด้อ
เดินทางปลอดภัยแล้วลูกเด้อเดินทางปลอดภัยบ่เพิ่งหนังหรอก
ขอบคุณหลายๆเด้อพอเด้อ ค่ะ
สาธุสาธุ
แค่ขาดพระราชอันตรายเอาเอา
พ่อว่าทิ้งลูกขอบคุณเด้อพอเด้อ
อืมอืม บ่ถึงหรอกอืม
จ้า
เขาจักไว้ล่ะ
พอ
ไปจอด
เติมเอาเอาแบบ
ลูกเขาทาง
พออย่าไปเติมแบบสิบสี่เด้อมันวิน เติมแบบสิบสี่มันวินค่ะ
อืม แค่นี้ล่ะ
จ้าพออย่าว่าลูกลำไรเด้อพอเด้อ
สี่เนาะ
นี่ค่ะเดี๋ยวซูมให้เบิ่งค่ะนี่ ทะเบียนรถแม่สมพรเนาะค่ะเนาะ ปู่บอกว่าให้แม่สมพรไปเติมน้ำมันรถเนาะค่ะเนาะ ให้เติมเก้าสิบห้าน้ำมันรถ คันนี้เนาะค่ะเนาะให้จอดเติม
แต่ว่ามันมีตัวน้อยๆอยู่ค่ะ
นี่ค่ะตัวน้อยๆอย่าลืมว่ามื้อนั้นแม่สม
หนึ่งศูนย์ห้าแปดศูนย์สองแปดสี่
อย่าลืมนะคะว่าปู่บอกอย่าลืมว่าปู่บอกรอบนั้นให้แม่สมพรไปเติมน้ำมันรถน้ำทะเบียนแม่สมพรห้าห้าห้าแปด
แม่น
ลดลงก็คือห้าเจ็ดเนาะค่ะเนาะ
อืม
ค่ะหากผู้ใดมักห้าเจ็ดน้ำมันก็จัดเลยเลยนะคะเนาะเพราะว่าพญานาคแล้วปู่บอกว่ามือมีห้านิ้ว เห็นบ่พญานาค ก็คือหนึ่งห้าเจ็ดเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะเนาะ ทะเบียนรถ
ค่ะ
ทะเบียนรถแม่สมพรคำว่าเติมน้ำมันรถก็คือรถจากห้าห้าแปดอาจสิเป็นห้าเจ็ดก็ได้ แต่ว่าค่าน้ำมันเก้าสิบห้า ค่าน้ำมันให้พ่อคุณทึ่งไปเติมเก้าสิบห้าบาทเก้าสิบห้าลดลงจากเก้าห้าก็เหลือแปดห้า
อืม
แต่ว่า ความหมายเติมรถนี่รถก็คือลดลงค่ะมันคิดว่า
ค่ะ
อันนี้คือความคิดของวันเนาะค่ะตีให้ก็คือ
ค่ะ พี่น้องมักรถตัวใดก็รถตัวนั้นล่ะค่ะ
ค่ะ ค่ะผู้ใดมักรถโตโตเก้าโตค่าน้ำมันเก้าห้าก็ลดลงเหลือห้าแปดเพราะว่าเลขห้าแปดนี่สิตรงกับเลขเงินใบพันที่วันเอาให้ปู่ว่าปู่โยนของวันทิ้ง
ค่ะ
ก็คือหกแปดห้าหกห้าแปด
ค่ะ
ค่ะแล้ววันนี้เมื่อกี้นี่ ปู่ก็ให้แม่สมพร ใบเงินของแม่สมพรก็ สี่ห้าแปดนี่ค่ะ
ค่ะ
นี่ค่ะเลขรถเลยนี่
ค่ะ
สี่ห้าแปด อ้าว อิหยังล่ะค่ะบัดนี้
เก้าสี่เป๊ะ
ครับ สนใจบูชาพระสังกัจจายน์นะครับ ทางช่องได้เลยนะครับเนาะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กันและกันจะได้บ่พลาดคลิปจากทางช่องนะครับผม ครับผมสำหรับคืนนี้ สวัสดีครับ